ต้องฟัง เฉลยสาเหตุอลอนโซปฏิเสธซบ Liverpool ถ้าแฟนหงส์ได้รู้คงรักตาย เผยเหตุผลที่ชาบี้อลอนโซตัดสินใจไม่ย้ายมาคุม Liverpool งานนี้แฟนหงส์คงอุ่นใจขึ้นเยอะ มีรายงานออกมาจากสายข่าวฟุตบอลสเปน เปิดเผยเหตุผลที่ชาบี้อลอนโซตัดสินใจอยู่คุมทีมไบเออร์เลเวอร์คูเซนทีมจ่าฝูงจากเวทีบุนเดสลีกาเยอรมันต่อไป แม้ว่าจะได้รับความสนใจจากทั้ง Liverpool สโมสรยักษ์ใหญ่จากพรีเมียร์ลีกอังกฤษ และบาเยิร์นมิวนิกทีมคู่แข่งร่วมลีก โดยสายข่าวชื่อดัง ยืนยันว่าอลอนโซ จะย้ายมารับงานกุมบังเหียนใหญ่ทัพหงส์แดงอย่างแน่นอน ไม่วันใดก็วันหนึ่ง แต่สาเหตุที่ทำให้ตัดสินใจยังไม่รับงาน ก็เพราะอลอนโซเชื่อว่าตัวเขายังมีอะไรให้เรียนรู้อีกเยอะ ก่อนจะรับงานที่รับภาระหนัก และยิ่งใหญ่อย่าง Liverpool ซึ่งนั่นก็ถือว่าสอดคล้องกับความเป็นจริง เพราะถึงแม้ผลงานของนายใหญ่ชาวสเปน จะเข้าขั้นผู้จัดการทีมระดับท็อป หลังพาทีมเลเวอร์คูเซนถือสถิติไร้พ่ายตลอด 40 นัดใหญ่ในฤดูกาลนี้ แต่ทว่านี่คือการคุมทีมชุดใหญ่เป็นครั้งแรกในชีวิต ย้อนกลับไปก่อนจะเข้ามาเป็นกุนซือของเลเวอร์คูเซน ประสบการณ์ของเขานั้นมีแค่การเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนของเรอัลมาดริดชุดเยาวชน และเรอัลโซเซียดาดชุดสำรองเท่านั้น เต็งคุม Liverpool อโมริมไม่การันตีอยู่ลิสบอนต่อฤดูกาลหน้า กุนซือชาวโปรตุเกสไม่การันตีว่าตัวเองจะอยู่สปอร์ติ้งลิสบอนต่อในฤดูกาลหน้าหลังเป็นหนึ่งในตัวเต็งที่จะได้เป็นนายใหญ่คนใหม่ของหงส์แดง กุนซือวัย 39 ปี เป็นหนึ่งในรายชื่อที่คาดกันว่าจะมาเป็นนายใหญ่คนใหม่หงส์แดง
ของ
ต่อจากเจอร์เก้นคล็อปเมื่อผู้สื่อข่าวถามว่าเขาสามารถทำแบบชาบี้อลอนโซ
ซึ่ง สาม ที่
คอนเฟิร์มว่าจะอยู่ไบเออร์เลเวอร์คูเซนต่อได้ไหม เจ้าตัวก็ตอบทันทีว่า ไม่ ผมไม่สามารถการันตีอะไรได้ยังมีเวลาในการคุยเรื่องอนาคตของผม
เรายัง
เราจะคุยกันเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม ตอนนี้ผมขอโฟกัสไปที่การคว้าแชมป์และจากนั้นค่อยมาดูกัน ทั้งนี้สปอร์ติ้งลิสบอนนำเบนฟิก้าเพียงแค่แต้มเดียวในซูเปอร์ลีกาโปรตุเกสแต่แข่งน้อยกว่า1นัด ถึงกับอึ้งคล็อปตะลึงฟอร์มหนึ่งแข้ง Liverpool เกมอาเชฟฟิลด์ผงาจ่าฝูง เจอร์เก้นคล็อปกุนซือ Liverpool ออกมาเปิดใจหลังพาทีมเอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดขึ้นรั้งจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอังกฤษต่อไป โดยหลังจบเกมที่ลิเวอร์พูลชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดสกอร์
ชนะ
3-1 เจอร์เก้นคล็อปป์ได้กล่าวว่า พวกเราต้องพยายามกันอย่างหนัก เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเล่นได้อย่างที่พวกเขาต้องการตลอด 90 นาที มันเป็นเกมที่ยาก แต่เรารู้ว่าเราสามารถทำได้ดี และคว้าชัยชนะได้ ประตูของอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ทำให้เกมเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง ประตู 3-1 เช่นเดียวกัน ส่วนประตูแรก ดาร์วิน นูนิส เขาสร้างขึ้นด้วยตัวเอง แม็กอลิสเตอร์เป็นนักเตะที่ดีมากๆ ในครึ่งแรก เขาเล่นตำแหน่งเบอร์ 6 แต่เรารู้ว่าเราสามารถขยับเขาให้สูงกว่านั้นได้ จากนั้นเขาก็ทำประตูที่สุดยอด เจอร์เก้นคล็อปป์กล่าว คนขยันย่อมได้ดี แม็กอลิสเตอร์แฮปปี้โคดี้กักโปโชว์ฟอร์มดับเสียงวิจารณ์ อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์กองกลางจอมปั้นเกมของลิเวอร์พูลกล่าวชื่นชมฟอร์มการเล่นของโคดี้กักโปแนวรุกชาวดัตช์หลังต้องเจอช่วงเวลาที่ยากลำบาก แต่สุดท้ายมีส่วนสำคัญช่วยทีมชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด 3-1 สตาร์ทีมชาติอาร์เจนตินาชุดแชมป์ฟุตบอลโลก 2022 สร้างผลงานดีมีคุณภาพอีกแมตช์แม้ว่าเกมนี้ต้องกลับไปยืนตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับ เนื่องจากวาตารุเอนโดยังไม่ฟิตเต็มร้อย แต่เจ้าตัวก็โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นที่สำคัญ ยังยิงประตูสุดงาม ช่วยทีมขึ้นนำ 2-1 ที่สนามแอนฟิลด์ด้วย ขณะที่กักโปที่ถูกส่งลงเล่นในช่วง 20 นาทีสุดท้าย ก็สร้างผลงานได้ดีพอสมควร แถมโหม่งทำประตูตอกฝาโลง 3-1 ในนาทีที่ 90 และเป็นการตอกหน้าพวกวิจารณ์ที่ตำหนิฟอร์มการเล่นของเขาในช่วงที่ผ่านมา โดยแม็กอลิสเตอร์ได้เปิดใจว่า สิ่งที่ผมอยากจะพูดก็คือผมมีความสุขกับชายคนนี้โคดี้กักโป เขาทำงานหนักมาก แล้ววันนี้เขาก็ยิงประตูได้ด้วย ผมดีใจมากๆ ที่เขาเป็นหนึ่งในคนที่ทำงานหนักมาก และเขาก็คิดในแง่บวกเสมอ รวมทั้งเป็นผู้นำที่ดีของทีม ผมมีความสุขมากๆกับเขา และกับทีมด้วย แม็กอลิสเตอร์กล่าวได้ตามปรารถนา แม็กอลิสเตอร์เผยสิ่งที่ซาลาห์ขอระหว่างสัปดาห์ อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ กองกลางแชมป์โลกของลิเวอร์พูล ทีมจ่าฝูงแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เผยสิ่งที่โมฮัมเหม็ดซาลาห์กองหน้าสตาร์ดังขอจากตนในช่วงระหว่างสัปดาห์ สตาร์ทีมชาติอาร์เจนตินา โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นในแมตช์นี้ โดยมีจังหวะในการสร้างเกมหลายครั้งหลายหน และยังโชว์วิสัยทัศน์ในการผ่านบอลที่สุดเฉียบคมให้บังมูซัดประตูชัยในเกมที่หงส์แดง
ชนะ
ไบรตันเอนโฮฟอัลเบียน 2-1 เมื่อวันอาทิตย์ที่ 31 มีนาคมที่ผ่านมา โดยแม็กอลิสเตอร์เปิดใจว่า โมฮัมเหม็ดซาลาห์ขอให้ผมผ่านบอลและแอสซิสต์ในช่วงระหว่างสัปดาห์ครึ่งแรกเราผ่านบอลให้เขาได้ไม่เยอะ
ใน
แต่ครึ่งหลังยิงประตูได้
เขา
นั่นคือสภาพจิตใจที่เขาแสดงให้เห็น เพราะครึ่งแรกก็อย่างที่พวกคุณพูด เขายิงพลาดไป 2-3 ครั้งครึ่งหลังเขาแสดงให้เห็นคุณภาพของเขา
แต่
แม็กอลิสเตอร์กล่าว แย่แล้ว Liverpool โดนกุนซือมือดีรายที่ 3 ปฏิเสธรับงานต่อจากคล็อป เจสันเบิร์ดผู้สื่อข่าวของเทเลกราฟสื่อดังเมืองผู้ดีรายงานว่า Liverpool น่าจะพลาดการได้ยูเลียน นาเกลมันผู้จัดการทีมคนใหม่ต่อจากเจอร์เก้นคล็อปแล้ว
มาเป็น
ก่อนหน้านี้มีข่าวว่านาเกลมันวัย 36 ปี ได้คะแนนประเมินในระดับสูงสำหรับตัวเลือกของ Liverpool ที่จะเรียกมาสัมภาษณ์เพื่อทาบทามเป็นกุนซือคนใหม่แทนที่คล็อปร่วมกับชาบี้ อลอนโซจากเลเวอร์คูเซน รูเบน อโมริมจากสปอร์ติ้งลิสบอน และโรเบโต เดซาบีจากไบรตัน แต่ล่าสุดเจสันเบิร์ดระบุว่านาเกลมันจะหมดสัญญาคุมทีมชาติเยอรมันหลังจบยูโร
ที่
2024 ไม่มีความปรารถนาที่จะสืบทอดต่อจากเจอร์เก้นคล็อปในตำแหน่งกุนซือ Liverpool ซึ่งตอนนี้กำลังโฟกัสกับการพาอินทรีเหล็กลุ้นแชมป์ยุโรปในฐานะเจ้าภาพ ทั้งนี้สมาคมฟุตบอลเยอรมันกำลังพิจารณาเรื่องต่อสัญญากับนาเกลมันหลังจบศึกยูโร 2024 ขณะที่บาเยิร์นมิวนิกทีมเก่าในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันก็สนใจดึงตัวกลับไปร่วมงานกันอีกครั้งเพื่อแทนที่โทมัสทูเคิลที่จะอำลาทีมหลังจบฤดูกาลนี้โดยหากเป็นเช่นนั้นยูเลียน นาเกลมันจะเป็นกุนซือฝีมือดีรายที่ 3 ที่จะปฏิเสธร่วมงานกับ
3
Liverpool ต่อจากชาบี้ อลอนโซที่ขอสานงานต่อกับเลเวอร์คูเซนและซิโมเน อินซากีที่ยังมีความสุขกับอินเตอร์มิลาน